ตอนนี้เราก็เข้ามานะคะที่ สนามบินในเซี่ยงไฮ้และต่อเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ ใช้เวลา อยู่ที่นี่ 2 ชั่วโมง แล้วก็อีกนิดนึงเราก็จะไปถึงโตเกียวแล้วนะคะ ก็จากกรุงเทพเราบินมาต่อเครื่องใช่ไหม9 ชั่วโมง โดยสายการบิน China Eastern นะคะ ก็เป็น full service นะ ข้างบนก็จะมีข้าวให้กิน มีน้ำเต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักกระเป๋าเยอะมาก 46 กิโล ก็คือ 23 กิโลได้ 2 ใบนะคะ แต่ว่าก็จะเสียเวลานิดหน่อย แต่ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ โอเคเลย แล้วก็พอเรามาที่ประเทศจีนใช่ป่ะ ก็มันก็จะมีกฎของสนามบินต่างๆ อย่างเช่นพวก power bank ที่มีขนาดใหญ่มากๆเงี้ย อาจจะโดนยึด เพราะฉะนั้นเช็คก่อนว่าเราจะไปอยู่สนามบินไหนบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นาริตะเลย วันนี้เราจะนอนที่สนามบิน ขึ้นมาอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ก็
女士们、先生们，您乘坐的是MU271 航班，
เดี๋ยวเราใช้เวลาอีกประมาณ 4 ชั่วโมงเนาะ จากเซี่ยงไฮ้ก็ไปที่นาริตะ
飞往成田国际机场。
ก็ถึงนาริตะประมาณแบบ 3 ทุ่ม
为了飞行安全，请您在飞机上不要使用充电宝等锂电池移动电源。
ก็ นี่เขาก็เป็นแบบ full service เดี๋ยวเขาจะมีอาหารแล้วก็
感谢您的配合。Ladies and gentlemen, our flight MU271 is bound for Narita International Airport.
มีน้ำเสิร์ฟ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะคะ ของญี่ปุ่นเราก็เดินทางมาถึงสนามบินนาริตะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเข้าตม.แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ กรอก Visit Japan มาก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่กรอกก็ต้องมากรอกที่สนามบินเนาะ เพื่อความง่ายเรากรอกในเว็บไซต์เลย แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้วัคซีนพาสปอร์ตแหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้คืนนี้ นอนในสนามบินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกไปคาวากุจิโกะนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าถ้าเรานอนในสนามบินนาริตะเราจะสามารถไปนอนตรงไหนได้บ้าง อันนี้นอนจริงนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามบินนะคะ สำหรับใครที่เหมือนแบบมาไฟท์แบบดึกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ รถไฟหมดหรือว่าไม่อยากเช่าโรงแรมอะ ที่สนามบินเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ที่ให้นอน แต่ว่ามันจะนอนได้เฉพาะ ชั้น 1 ชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้น 2 ก็เป็นเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็หลายๆคนก็จะแบบว่านอนแบบยาวๆไปเลย ก็ลองมาเนตดู เขาก็เป็นโซนที่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาประกาศแล้วว่าแบบจะนอนตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เห็นนักท่องเที่ยว <laughs> ก็ระหว่างรอเขาก็มาจับจองพื้นที่ด้านหลังแบบนี้ <laughs> ยาวๆกันไป เขาก็บอกว่าตรงนี้มันชาร์จได้เป็น USB ใช่ไหมชาร์จสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต PC ได้ เดี๋ยว เราก็ หามุมนอนกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะนั่งรถบัสจาก Narita เนี่ยไปคาวากุจิโกะเลยนะคะ ก็ลองดูแต่จริงๆอ่ะในสนามบินเองอ่ะมันก็จะมีแบบเป็นโรงแรมเล็กๆที่แบบนอน 9 ชั่วโมงได้แต่แล้วแต่ถ้าใครอยาก save ก็มาหาที่นอนแบบนี้แบบพักงีบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนอนกันเต็มเลยอะ <laughs> พอ5 ทุ่มแล้วสนามบินเงียบเลยอะเงียบกริบเลยอะปรากฏว่าตรงเนี้ยมันมี capsule hotel ใช่ป่ะแล้วก็มี pet hotel ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอบมาดูก่อนเป็นไง โอเค ตอนนี้เราเดินมาที่9 hours นะคะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น capsule hotel เนาะ ซึ่งปรากฏว่า คืนนี้เต็มไปแล้วจ้า ซึ่งคืนละประมาณ 13,000 เยนใช่ไหม แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมา ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะคิดเป็นแบบว่า ช่วงเวลาเนาะ13,000 เยน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาตอนกลางวันอะแล้วเราอยากจะมา nap อยากจะมาแอบงีบเงี้ยเขาเนี่ยก็คิดเป็นชั่วโมงละ 1,500 เยน แล้วก็ที่เนี่ยใครที่อยากจะอาบน้ำก็ 1,000 เยน ก็สามารถอาบน้ำได้ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกว่าถ้าสมมติว่าจะต้องอยู่สนามบิน แล้วจะต้องนอนจะมี choice อะไรบ้าง ก็คือมีแคปซูล หรือถ้าไม่อยากจ่ายตังค์ไปนอนชั้น 2 หรือชั้นใต้ดิน เขาอนุญาตให้เรานอนได้นะคะ ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้ว ทุกอย่างก็ดูเงียบเหงา แต่คนที่นอนอยู่ก็ยังนอนอยู่ ไม่หรอกบางคนเขาไปไฟเช้า หรือบางคนเขาต้องแบบเดินทางตอนเช้า เขาก็เลยขี้เกียจแบบเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีรถไฟมันก็หมดอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่นี่กันนะคะ นี่เจ๋งดีอ่ะ มันเป็นแบบโต๊ะทำงาน แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วย แล้วก็คือใครไม่ถนัดนอนเก้าอี้ยาวก็มานอนฟุบกับโต๊ะตรงนี้ได้อยู่ แต่มันเขาก็ทำไว้เหมือนแบบใครอยากจะทำงานที่สนามบินหรือใครที่อยากจะชาร์จแบตตรงเนี้ยใช้ได้เลยอ่ะ ดีแฮะ ได้มุมแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เรานอนกันตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาไปฟูจิกัน ตอนนี้เราก็มาที่ Terminal 1 นะคะ ต้องนั่งรถบัสมา ตรง Terminal 1 ค่ะ ชั้น 5 เนี่ยเขาก็จะเป็น observation deck ที่จะเห็นสนามบินมีเครื่องบินด้วย แล้วก็ข้างบนก็เป็นร้านอาหารนะคะ ก็ สำหรับ Terminal 1 มีความตื่นตาตื่นใจอยู่ แล้วก็จะมีโซนที่แบบเป็นมาริโออะไรเงี้ย มีที่นั่งพักมีสายชาร์จนะคะ ก็เป็นการมาเดินอยู่ในสนามบิน ตอนนี้ประมาณ9 โมงเช้าแล้ว สนามบินกลับมาคึกคักแล้ว เดินออกมาแล้ว Terminal 1 ชั้น 5 นะคะ เป็นวิวสวยๆ ใครที่แบบว่ามาอยู่สนามบินนานๆ ไม่รู้ว่าจะไปนั่งตรงไหน มาเลย ข้างบนตรงนี้ ดูสีชิลเนาะ
ยืดเส้นยืดเส้น
อันนี้ ยังไงทำอะไรกันอยู่เหรอคะเนี่ย
ยืดเส้นตามอาจารย์ต้นในคลิปครับแบบผม
คลิปก็ยัง
ใช่คลิปกายภาพ
ตัวจริงอยู่นี่
ตัวจริงอยู่นี่แต่ดูคลิป
นี่ระหว่างเราอยู่สนามบินนี่คือเรายืดเหยียดอะไรกันอยู่
มีเวลาครึ่งชั่วโมงฮะเราก็ต้องยืดกันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสอีกนาน
อ๋อ อันนี้ค่ะเล็ก
นี่คือกิจกรรมนักวิ่งเหรอคะเนี่ย เราอยู่กันที่ สนาม เอ้ยเราอยู่กันที่สนามบิน แล้วก็ Terminal 1ทุกคนกำลังยืดเหยียดวอร์มกล้ามเนื้อกันอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยว <laughs> นี่ แล้วสื่อมวลชนต่างๆชาติเขาก็ถ่ายเราแล้วนะคะตอนนี้
こういう国だよ。タイで紹介されてるんですか、日本を。いつも何されてるんですか？
What do you always do in Japan?
โอเค ตอนนี้ก็เจอสื่อมวลชนจากญี่ปุ่นนะคะ ก็มาสัมภาษณ์เราที่ สนามบินนะคะ ก็ทุกคนก็ตกใจว่ามาทำอะไรกันที่สนามบินนะคะสนุกสนานดีเหมือนกันนะคะ โอเค
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาริตะ
นาริตะ Terminal 1ครับ
เจอกันโดยบังเอิญนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ เป็นไงคะพี่แบงค์จะไปไหนคะ
ไปวิ่งฟูจิมาราธอน เก็บเหรียญสุดท้ายแล้ว เราได้มาสี่อันเนี้ยอันที่ห้า
อันนี้คือเหรียญที่5ของฟูจิเหรอคะ
แต่ไม่อยากออกสื่อเลย เพราะว่ามันไม่ถึง
อ๋อ มันประกบกันเป็นรูปฟูจิถูกไหมต้องกี่อันนะคะ
ห้าอัน
5 อัน หวังคิดว่าจะเจออะไรที่ฟูจิคะ
อ๋อ เจอเจมส์จีค่ะ
เขามาไปเพิ่งมาเมื่อกี้
มาไฟเดียวกัน
เมื่อกี้เจอเจมส์จิเหรอคะคิดว่าจะเจออะไรที่ฟูจิคะ
อ๋อ เจอแอนทอง
พี่แบงค์คะ
คาดหวังเหรอครับ คาดหวังให้วิ่งถึงครับ เพราะว่าไม่ได้ซ้อมเลย
โอเคเดี๋ยวเรานั่งรถบัสไปด้วยกันนะคะ
โอเคครับ
อันนี้วิธีการไปฟูจิมาราธอนของเรานะคะ เราก็จะนั่งจากสนามบิน Narita ไปเลยค่ะ ก็ซื้อรถบัสนะคะ เพื่อที่จะ direct ไปที่คาวากุจิโกะเลยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ บัสหมายเลข 8 นะคะ ก็ รถจะมาตอนประมาณ 10:30 นะคะ ตอนนี้ก็คือต่อแถวกันอยู่ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเอกสารการจองรถบัสด้วย ก็คือจาก Narita จะไปที่คาวากุจิโกะเลยค่ะ นี่ก็คือชาวคณะของเรานะคะ
ถ่ายแท็กซี่แต่เราขึ้นบัสถ่ายแท็กซี่แล้ว
อาจารย์ต้นคะพูดถึงความพร้อมของเราฟูจิมาราธอนเป็นไงคะ
แน่นอนครับ เราพร้อมที่จะถ่ายรูปแล้วก็วิ่งเที่ยวแน่นอน
คนนี้ลง 42 กิโลนะคะ
ครับ ซ้อม fun run นะเดี๋ยววิ่ง 42
ก็จะเจออะไรที่ฟูจิคะ
โอ้วิวสิคะวิวแล้วก็อาหารอร่อยอร่อย แล้วก็กองเชียร์น่ารักน่ารัก
ครั้งแรกเลยค่ะ วิ่งต่างประเทศค่ะ ตื่นเต้น
Japan Addict ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถามสิครับ
ฟูจิ คุณคิดว่าคุณจะเจออะไรคะ
ที่ฟูจิผมน่าจะเป็น แซลมอนย่างซีอิ๊วครับ
ทำไมอะคะ
ที่ฟูจิสั่งเลยอร่อยทุกอย่าง
พูดวิวการแข่งขันเส้นทาง
ก็
ความพร้อมค่ะ
ยังไงวิวต้องสวยอยู่แล้วครับมันเป็นแบบว่า เราจะวิ่งไปแล้วเราก็จะเจอฟูจิตลอดเส้นทางอย่างเงี้ย สวยแน่นอนครับ
นี่ก็เรากำลังรอรถบัสอยู่นะคะ 10:30 ตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาละคันข้างหน้านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ นั่งรถไปประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะจาก Narita นะคะ เดี๋ยวไปที่คาวากุจิโกะแล้วไปดูต้องเจอเพื่อนเยอะแน่นอน แค่นี้ก็เจอเป็น10แล้วเนี่ย ตอนนี้เรา ออกมาจากสถานีคาวาฟูจิโกะ station แล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปที่พักของเรา แล้วก็ ตอนนี้จะ3 โมงแล้ว พระอาทิตย์จะตกเร็วนะคะ เดี๋ยวก็มืดแล้ว แต่ว่าข้างหน้าของเราก็คือเห็นวิวฟูจิแบบใหญ่มาก อลังมาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ วันนี้เรานอนที่คาเกโลค่ะ ก็จะเป็นแบบโฮสเทลน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหลังด้วย เดินมาจากสถานีคาวากุจิโกะแป๊บเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูกันนะคะคาเกโล เป็นไงคะอาจารย์
โอ้สวยครับชอบเลยครับ เห็นรูปนั้นไหมครับ
อุ๊ย
นู่นเข้าไปเลยนู่น
เราต้องถ่ายให้ได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เรา
ก็คือเป็นคาเฟ่ตอนกลางคืนจะกลายเป็นบาร์เครื่องดื่ม
ต้องรอให้ได้อย่างนั้น
ออกมาจากห้องพักเราก็ อันนี้ห้องอาบน้ำ
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาห้องพักนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นล็อกๆแบบนี้ ก็ ถ้าเรา4คนก็จะอยู่โซนนี้เลยนะคะ ก็มีผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนูรองเท้าแตะ มีเตียงต่างๆ ก็นอนได้สบายๆนะคะ แต่ว่าที่นี่วิวสวยมากข้างนอกก็เน้นใกล้ แล้วก็ ความสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวโฮสเทลเนาะ คืนละประมาณ 4,000 คืนละประมาณ 4,000 เยนนะคะ มีที่ชาร์จแบต1อัน หนูนอนนี่เลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็จากที่พักนะคะ เราก็จะเดินกลับไปที่ ทะเลสาบคาวาคุจิโกะซึ่งจะเป็นจุดปล่อยตัวของฟูจิมาราธอน ตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะตกเร็วนิดนึงนะคะแต่แสงสวยมากเลย ข้างหลังของเราก็จะเป็นถนนที่เขา มาถ่ายรูปกัน นี่ก็จะมีแบบโฮสเทล มี hotel เล็กๆ แล้วก็มีโรงแรมสวยๆเยอะเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ น่าเจอคนไทยอีกเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า มีคนข้ามถนนแล้วอันตราย แล้วข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบร้านหมอฟันอะไรเงี้ย <laughs> นักท่องเที่ยวเดินข้ามไปข้ามมาเขาก็มีป้ายเป็นภาษาไทย แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษว่าระมัดระวังในการข้ามถนน ถ้าจะข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายนะคะ ในการที่จะไปถ่ายลอสันข้างหลัง คนเยอะจังเลยอ่ะ